ยายไม่โกรธนะคนเก่ง
หนูก็
มายิ้มเอาใหม่จะยิ้มทำไมเนี่ย เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ยายจะซักผ้าใช่ไหม ฝากด้วยเราจะไปเที่ยวกับเพื่อน
เราไม่ไหวได้ยังไงก็แค่เดินมายะมาล้าง
มายา
เอาหนึ่งสองสาม
ยายจะลุกไม่ไหวได้ยังไงยายก็แค่ยืนมาล้าง
หนึ่งสองสาม
ยายจะล้างไม่ไหวได้ยังไงยายก็ลุกมาล้างสิ
โอ้ยายยืนไม่ค่อยไหวแล้วลูก
เออยายก็ยืนไม่ค่อยไหวแล้วลูก
ไม่รู้แหละถ้ายาย
หนักนมยายหนักนมยาย
มาแล้วยายไม่เสร็จนะยายโดนแน่
ไม่รู้แหละถ้าแม่กลับมาแล้วยายไม่เสร็จนะ
อะไร
อะไรนะ
ถ้าถ้าแม่กลับมาแล้วยายยังล้างจานซักผ้าไม่เสร็จนะอ่ะหนึ่งสองสาม
ยายรู้แน่ นี่ถ้าแม่กลับมานะแล้วยายยังล้างจานไม่เสร็จแล้วก็ซักผ้าไม่เสร็จนะยายโดนแน่
อ้าวจะทำอะไรยายล่ะ
อ้าวแล้วจะทำอะไรยายล่ะ
หนูต้องเต็มใจมากกว่านี้ใหม่จัง
คุณยายค่ะหนูขอโทษ ค่ะหนูขอโทษ
ไปก็อย่าทำตลกมันไม่ใช่เรื่องตลก
ไม่ไม่ต้องค่ะคุณยายค่ะหนูขอโทษนะคะต่อไปหนูจะไม่ใช้ยายแล้วค่ะ
ดีๆไป
หนูก็
จะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย
เออเอาหนึ่งสอง
เอาน้องแก้ว แก้ว เอา
หนูขอโทษแล้วกันนะต่อไปหนูจะไม่ใช้ยายแล้วค่ะ เต็มเต็ม
ยายร้องไห้ทำไมอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ยาย
เอาดีๆไง
แม่ทำไมทำไมหน้าอ้วนปิด ยายค่ะหนูขอโทษค่ะ
ยายไม่โกรธนะคนเก่ง
อ่ะอ่ะหนึ่งสองสามเออดีละขอบใจนะแม่นะที่แม่ไม่โกรธหลานน่ะ
เออไม่โกรธ
ขอบใจได้ไงล่ะขอบคุณนะคะแม่
ใจเหรอ
หนึ่งสอง
เล่นเลย
ขอบคุณนะแม่ที่แม่ไม่โกรธหลานน่ะ
เออไม่เป็นไรลูก
จ้าต่อไปหนูจะสั่งสอนใหม่จังให้เป็นคนดีกว่าเดิมนะแม่นะ
จ้าจ้า
เอาลุกลุกแล้วก็ทำงานแทนยายด้วยไปหน้าที่เราอะล้างถ้วยล้างจานให้หมดเข้าใจไหม